จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น แปด อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัย อำเภอพรเจริญ อำเภอศรีวิไล อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง และอำเภอบุ่งค้า พื้นที่รวม สองล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ไร่ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสามเก้า ของพื้นที่ทั้งหมด มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อปี เป็นอันดับสองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยปัจจัยเหล่านี้ทำให้จังหวัดบึงกาฬมีลักษณะทางกายภาพที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก จึงมีพืชเศรษฐกิจสำคัญที่หลากหลาย ได้แก่ ยางพารา ข้าว ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ไม้ผล เช่น เงาะ ทุเรียน ด้วยเหตุนี้ ในภาคเกษตรกรรม สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ จึงมีแนวทางส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ตามศักยภาพ พัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร ตามความต้องการของตลาด สู่การพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งในโครงการที่สำคัญคือ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่
ครับจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นจังหวัดที่ถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ทางเหนือสุดของภาคอีสานนะครับประกอบไปด้วยทั้งหมด แปดอำเภอนะครับซึ่งในการดำเนินงานส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของจังหวัดบึงกาฬนั้น เราก็ดำเนินงานตามบริบทของพื้นที่นะครับเราทำงานในเชิงเชิงพื้นที่เป็นหลัก นะครับโดยยึดตามความต้องการของเกษตรกร ซึ่งสภาพโดยพื้นที่โดยทั่วไปของบึงกาฬก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเรื่องของการปลูกยางพาราปลูกไม้ผล ปลูกสับปะรดนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับรวมถึงข้าวด้วยนะครับดังนั้นการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นั้นของบึงกาฬเราจึง เน้นการรวมกลุ่มเกษตรกร ที่ประกอบอาชีพเดิมอยู่แล้วเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับรวมกลุ่มการผลิต ตามเงื่อนไขของภาครัฐนะครับโดย สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของวิชาการรวมถึงเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานทั้งท้องถิ่นท้องที่รวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อน งานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการทำงานเราก็ยึด เรื่องของการตลาดนำการผลิตนะครับ ซึ่งเราก็ประสานทั้งภาคเอกชนนะครับในการทำเรื่องงานส่งเสริมการเกษตรและการตลาดในรูปแบบของ ภาคเอกชนร่วมของ การตลาดร่วมกับภาคประชารัฐครับ
การเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นระบบส่งเสริมการเกษตรที่ยึดพื้นที่เป็นหลัก ดำเนินงานในลักษณะบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้จัดการแปลงเป็นผู้บริหารจัดการพื้นที่ในทุกกิจกรรมตลอดห่วงโซ่อุปทาน หลักการดำเนินการเกษตรแปลงใหญ่ หนึ่ง มีขนาดการผลิตที่คุ้มค่าต่อการลงทุน สอง พื้นที่เหมาะสมสอดคล้องกับ อะกริแมป สาม มีกระบวนการกลุ่มอยู่ก่อน เช่น สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน สี่ มีแหล่งน้ำชัดเจน ปริมาณน้ำเพียงพอ ห้า มีตลาดรองรับ หก มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ เจ็ด กำหนดเป้าหมายและแผนปฏิบัติที่ชัดเจน มีแผนธุรกิจของตนเอง แปด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร เก้า กำหนดมาตรฐานการผลิต สิบ ผู้จัดการแปลงที่มีความสามารถ ร่วมกับคณะกรรมการในการบริหารจัดการแปลงใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ มีพื้นที่แปลงใหญ่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไร่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง ราย มีกลุ่มแปลงใหญ่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กลุ่ม จำนวนชนิดสินค้าได้แก่ ยางพารา ห้าสิบสอง กลุ่ม ข้าว สามสิบสอง กลุ่ม ไม้ผล สี่ กลุ่ม ผัก ห้ากลุ่ม โคเนื้อ เจ็ด กลุ่ม ปาล์มน้ำมัน ห้ากลุ่ม และเห็ด หก กลุ่ม หนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จของกลุ่มแปลงใหญ่ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม และได้รับรางวัลแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด
ผมนายวงศรอิ่มใจประธานกลุ่ม ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหนองกรุงหมู่สามนะครับ กลุ่มของเราตั้งอยู่ที่ เก้าสิบสอง หมู่สาม บ้านหนองกรุงตำบลหนองช้างอำเภอพลเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับก่อนที่เป็นแปลงใหญ่นั้นเรามาเป็น กลุ่มข้าวอินทรีย์ก่อนนะครับกลุ่มข้าวอินทรีย์ก่อน และหลังจากทำเป็นกลุ่มข้าวอินทรีย์ในโครงการอินทรีย์ล้านไร่ ถึงมาปัจจุบันนี้ก็มาเป็นแปลงใหญ่นะครับประโยชน์ของการรวมกลุ่มของแปลงใหญ่ของเราเนี่ยกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ชอบการทำเกษตรอยู่แล้วซึ่งมีต้นทุนของ กำลังการผลิต ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือเครื่องจักรกลอะไรต่างๆเรามีทุนสำรองเป็นของตัวเองอยู่โดยใจรัก มาอยู่แล้วนะครับ อย่างเครื่องจักรกลในกลุ่มเรานี่เอื้อเฟื้อกันโดยการ เออยังไม่มีทุนเราก็ช่วยกันอย่างปีนี้เจอปัญหาทำแล้วข้าวไม่เกิดทำแล้ว ไอ้ฝนมาเร็วเกินไปทำให้ข้าวเรามีปัญหาทำไปแล้วเกิดยากเราก็ปั่นทำใหม่ ปั่นทำใหม่โดยกลุ่มเรามีทุนสำรองให้คุณจ่ายค่าน้ำมันให้อย่างนี้เครื่องก็ลงมือทำงานนี่คือจุดเด่นของกลุ่มที่ช่วยสมาชิกให้แข็งแรงขึ้น เรื่องค่าแรงเครื่องจักรกลยกตัวอย่างอย่างเรา มีรถเกี่ยวในในกลุ่มเนาะ นะครับ ถ้าสมาชิกทั่วไปในชุมชนหกร้อยต่ำกว่าตลาดหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าสมาชิกในกลุ่มเองก็เหลือลงมาห้าร้อยมีผู้บริหารที่เหลือสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยบาทเท่านั้นเมล็ดพันธุ์ล่ะจะได้ที่ไหนกลุ่มเราชื่อว่ากลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่แล้วไม่ว่าเราจะผลิตเองที่สต็อกไว้ใช้ในกลุ่ม ที่เหลือเราก็ขายและได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นกลุ่มเราเรื่องพันธุ์ข้าวนี่ตัดปัญหาไปครับไม่ว่าจะทำห้าครั้งอย่างนี้เรายังอยู่ได้โดยที่ไม่ได้กู้ยืมเงินจากไหนมาเพราะเราคือผู้ผลิตโดยตรงอยู่แล้วทุกสายพันธุ์พร้อมนะครับและเรามีเครือข่าย หน่วยงานไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดหรือนอกจังหวัดเราสามารถมีเครือข่ายและรู้รู้กันหมดว่าทีมไหนมีพันธุ์อะไรทีมไหนเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นั่นคือจุดเด่นของเราในการประสานทั่ว ทั่วภาคอีสานเลยครับ เราจึงเป็นกลุ่มที่ ไม่ขาดแคลนเรื่องพันธุ์นะครับไม่เคยถูก เอาเปรียบไม่เคยซื้อแพง ผ่านพ้นการฤดูทำนาไปเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้คุกยา เราก็เลยนำมาแปรรูป กลุ่มยางได้รับผลประโยชน์คือเงินทุนที่ได้รับและ วนกลับมาเป็น เป็นเงินในกองทุนของตัวเองและมีปันผลให้ทุกปี
สวัสดีค่ะ ฉันประธานกลุ่มเห็ดแปลงใหญ่บ้านโนนแก้ว ตำบลหนองมันทา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ นางรัตดาวันโชติชัยค่ะ พอเราเข้ามาสู่ในระบบแปลงใหญ่ รวมสมาชิกให้มากกว่า สามสิบ คนขึ้นไป ทางกลุ่มของเราก็ยังได้ แรงสนับสนุนจากแปลงใหญ่หรือจากกระทรวงเกษตร นำเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สามารถ ลดเวลาลดต้นทุนของเราเพื่อเราจะเพิ่มพูนรายได้จากการที่เราเอาของที่เราใช้หมดแล้วทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ แต่เราสามารถเก็บมาทำประโยชน์หรือมูลค่าให้เกิดขึ้นในกลุ่มได้ ทางแปลงใหญ่หรือทางเกษตรท่านก็จะสนับสนุนเรื่องงบประมาณซื้อเครื่องจักรเป็นเครื่องม้วนปาก เครื่องตีก้อนเก่าไม่เหมือนมือหรือสมาชิกเราทุบเอา แล้วเรายังเอาขี้เลื่อยเก่ามาทำเป็น ผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งของเราคือเพิ่มพูนเป็นเห็ดโคนน้อย ที่สามารถเอาใช้ขี้เลื่อยเก่ามาเปิดเป็น มาเปิดทำดอกได้
จึงเห็นได้ว่า โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นโครงการดี ๆ ที่สมาชิกแปลงใหญ่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง ปฏิรูปภาคเกษตรของประเทศไทย ผลักดันเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนสืบไป